สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ เปิดฤดูกาลแรกของปีครับนี่ ตามติดชีวิตรถขุดดั้ม อยู่กับทีมแรกเลย ช.โค19ครับ คลิปนี้ จะพามาชมจะพามาฟังครับ การประชันน้ำเสียงของ รถดั้มรถหกล้อ โอ้ ฟังช็อตแรกไปแล้วครับ สะเทือนแผ่นดิน อู้ แก้วหูแทบแตกครับพี่น้องทีมงานนี้มาประชันกันอยู่3คันครับ เดี๋ยวจะพามาชมพามาฟังนะครับพี่น้อง ว่าเขาจะประชันกันได้มันแค่ไหนครับ ดูเส้นทางมาแล้วค่อนข้างที่จะ น่าจะได้ช็อตเด็ดครับนี่เร็วๆนี้อีกไม่กี่เที่ยวผมว่าน่าจะได้ช็อตเด็ดแน่นอน โอ้ทางเริ่มมีปัญหาแล้วครับ <laughs> โอ้มัน เริ่มฤดูกาลแรกงานแรกของปีวันนี้วันที่2ครับ2มกราคม พุทธศักราช2565ครับโอ้ มาลั่นที่หมู่บ้านตัวเองแล้วครับนี่ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโนนกลางนะครับผม บ้านโนนกลางครับตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระครับผมจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านของลอโหลนเองนะพี่น้องนี่หมู่บ้านผมเองเลย อยู่ทางทิศใต้หมู่บ้านครับตอนนี้ ลมพัดมาไม่เท่าไหร่ครับ แม่ถ้าอยู่ทางที่เหนือหมู่บ้านนี่คนแก่จะด่าหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้มีแต่โหดโหดลั่นๆครับ เดี๋ยวมาฟังน้ำเสียงประชันกันครับ เริ่มกันด้วยคันแรกเลยเจ้าโซนิก ช.โค19ครับนี่ อู้ ขุมพลังคันนี้ครับเดี๋ยวมาฟังกันครับว่าโหดแค่ไหน รับรองสะเทือนแผ่นดินครับพี่น้อง เริ่มกันแล้วครับ ทางมันค่อนข้างเริ่มมีปัญหาแล้วพี่น้อง มาติดตามกันเลยครับ อันนี้ตรงนี้มันยังแข็งอยู่ครับเดี๋ยวข้างหน้านี่มีลุ้น เส้นทางเริ่มจะ โหดนะครับ โอ้ แก้วหูแก้วหู อู้ดับครับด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 ับ อู้ไม่ไหวไม่ไหวพลังเฟืองช้าครับนี่ สู้เต็มพิกัดแล้ว มีดับด้วยครับ มีใครเด็ดกว่านี้ครับเอามาประชันนะครับ เขตบ้านเราเขตจอมพระ สุดจัดพี่น้อง ต้องบอกว่า สำหรับวัยรุ่นเยาวชนเลย อู้ อันนี้ระยะประมาณเกือบ100 เมตรแล้วนะครับ น่าจะ100 เมตรแล้วแหละ ฟังเสียงครับว่าจะยังลั่นมาถึงไหม น่าจะ100 กว่าเมตรแล้วครับ จากนี้ไปที่เทก็ประมาณ200 เมตร โอ้ คันนี้ก็มาครับ คันรอคันรอ เดี๋ยวตามดูท่านร็อกออกตัวครับผม มาครับมาชมท่านร็อกกันหน่อย จะลั่นจะโหดจะสู้กับเจ้าโซนิกได้ไหมครับ พี่ร็อกสายยนต์คันนี้น้องเวีย โอ้ มาดูครับอันนี้เนิบๆครับพลังเฟืองช้า หรือเปล่า เนิบๆเนิบๆแกจะลั่นโชว์หรือเปล่าครับนี่ มาดูครับ โอ้เกือบลงครับเกือบลง อู้ คุณตลบอบอ้วน อันนี้น่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับนี่ดูไปแล้ว ดูจากลักษณะ ล้อฝั่งขวาแล้วครับนี่ อันตรายอันตราย จะอยู่หรือจะไป จะรอดหรือเปล่าครับนี่ อู้ลงซ้ายลงซ้าย ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ ยังสู้ได้ยังสู้ได้ เมื่อกี้มีดับนะครับเดี๋ยวคันนี้จะมีดับหรือเปล่า คันร็อกโอ้ร็อกไม่ดับนะร็อกไม่ดับ โอ้ร้านกำนันสุดเลยครับทีมงานนี้สองคันเลยอันนี้ก็ร้านกำนันสุดเหมือนกัน ไม่ลั่นครับ เนิบๆครับพลังเหลือๆ เดี๋ยวตามไปด้วยคันครับ มาชมคันหล่ออีกครั้งครับ โอ้ คันนี้ไม่ลั่นนะครับนี่คันนี้ เจ้าของเอาเงียบๆครับว่างั้นครับ แต่แรง เดิมๆครับ แต่งแค่หมวกกับหลังเต่าครับกับกระจกหลังเต่าแค่นั้นเอง กันชนก็เดิมหมดครับ เพียงแต่เป็นลีด ด้านหน้าก็มี แก้มเนาะมีปังตอ แล้วก็มี อะไรครับนะเขาเรียกว่ากันศาสตร์เนาะกันศาสตร์ ตรง บานประตูนะครับ ลีดก็ค่อนข้างเยอะครับ แต่บางฟงบางฝุ่นอะไรนี่เดิมๆครับ นี่คันหล่อนะ หล่อเนียนๆหล่อเบาๆครับ หล่อเนิบๆ ถังน้ำมันก็เท่าไหร่ครับนั่น100 ลิตรหรือเปล่าครับ ขนาดนั้น โอ้คันหล่อคันหล่อ รถหล่อรถแรงอย่าจมด้วยนั่น ชมรถแรงทีไรนี่จมทุกทีครับพี่น้อง โอ้น่าจะผ่านครับคันนี้แรงจัดแรงมากสบายๆชิวๆครับ เดี๋ยวมาตามคันลั่นของเรากันดีกว่าครับผม ตักใส่ด้วยเจ้ามาร์คทรูครับ HK60 รุ่น2เครื่องยนต์เป็นอีซูนะครับเครื่องยนต์ จารขุดคันนี้ control โดยโชเฟอร์หรือว่าท่านกัปตันแจ็คครับ ติดตามให้กำลังใจใน ช่อง Facebook ของพี่ก็ได้ครับนี่สิทธิชาติไกรสุขครับพี่น้อง มาตรฐานมาตรฐาน คุณภาพฝีมือทีมงานคนบ้านเราครับ โอ้ มีแต่ลูกหลานชาวบ้านเรา คนบ้านเรากันเองครับนี่ ทีมงานนี้ ตอนนี้วิ่งกันอยู่3คันครับรถดำ ทั้งหมดมี4คันนะครับแต่อีกคันหนึ่งนั้นเอาไปซ่อมบำรุงอยู่ครับ เอาไปซุ่ม หมกคุ้มพลังอยู่ตรงไหนยังไม่ทราบครับนี่เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาจัดเต็มให้ดูเขาว่างั้นนะ ยังจำกันได้ไหมครับ คัน ท่านซูโม่สายควัน ตอนนี้ไปนอนอู่อยู่ครับเดี๋ยวอีกสักไม่กี่วันก็จะได้มาโชว์สเต็ปแล้วครับเดี๋ยวเราติดตามดู โอ้ ค่อนข้างใส่เยอะแล้วครับนี่กัปตันแจ็คครับ แกอยากแบก เสียงลั่นๆให้ทีมงานรอโหลนฟังหรือเปล่านี่ โอ้ นานๆก็มีหลังการ พักผ่อนปีใหม่ครับ ช่วงวันที่30 31จนมาถึงวันที่1วันที่2วันนี้ครับ หลังจากพักผ่อนปีใหม่ก็มาเริ่มงานครับแรกๆณเขตพื้นที่แห่งนี้หมู่บ้านผมเองเลยบ้านโนนกลางครับผม มาดูสายลั่นประชันน้ำเสียงกันหน่อยครับ น่าจะเกือบเต็มแล้วครับนี่ น่าจะเต็มแล้ว มาชมมาฟังน้ำเสียงกันครับผม เจ้าโซนิก ทีมงานช.โค19ครับ จะอยู่หรือเปล่าครับเที่ยวนี้ ทางข้างหน้าค่อนข้างหนืดน่วม บวมจัด มาฟังหนึ่งซิงเกิลครับ แก้วหูนี่แทบแตกพี่น้อง บรรยายไม่ได้เลยแบบนี้รู้จะบรรยายยังไงครับ ต้องบอกว่าโปเตโต้เลยครับน้อง ไม่รู้จะอธิบายยังไง วิ่งไปกลับก็น่าจะประมาณ 600-700 เมตรครับ โอ้ ใครมีเด็ดกว่านี้เอามาประชันกันหน่อยครับอยู่ที่บ้านนนกลาง ใครมีเด็ดกว่านี้ครับเอามาประชันได้เลยกับเจ้าคันนี้ เจ้าโซนิก โอ้ ครับ คลิปค่อนข้างยาวครับเพื่อน อ่ะปิดท้ายกับเจ้าคันหล่อคันนี้เลย โอ้ หล่อมากหล่อมาก กระทะชุบโครเมียมครับ แล้วคันนี้ นะครับก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆในช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ พามาชมคลิปช่วงแรกๆของต้นปีครับนี่ ต้นปี พุทธศักราช 2565 ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับ อากาศก็ ไม่หนาวเท่าไหร่ครับนี่อุ่นๆครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะลาคลิปไปกับภาพนี้เลยแล้วกัน นะครับอันนี้คือ ที่เด็ดของลอโหลนนะพี่น้อง รถคู่ใจครับ โอ้ดูติ๊กเกอร์ครับ ดูติ๊กเกอร์นี่ก็โหดแล้วครับ มาตรฐานรับประกันคุณภาพ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะครับก็ฝากด้วยนะครับ ช่อง YouTube ลอโหลนรถดั้มรถทุกทำงานนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ นี่ โชคดีมีเงินใช้ตลอดทั้งปีครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ